พ่อเมืองเชียงใหม่เป็นประธานปิดโครงการพัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพกู้ภัยระดับตำบล เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา ที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพทีมกู้ชีพกู้ภัยระดับตำบล เพื่อปกป้องประชาชนจากภารกิจการดับไฟป่า และลดการสูญเสียชีวิตจากสาธารณภัยตลอดจนทรัพย์สินของประชาชน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งของจังหวัดเชียงใหม่ จัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการฝึกอบรมทบทวนทีมกู้ชีพกู้ภัยประจำตำบล เพื่อเป็นกำลังหลักของนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในฐานะผู้อำนวยการส่วนท้องถิ่น ในการตอบโต้สถานการณ์ไฟป่าและอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ตลอดจนสาธารณภัยอื่นๆในพื้นที่ของโครงการดังกล่าว ได้มีผู้เข้าร่วมการอบรมร่วม 100 คน เพราะถือว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ก่อนปิดโครงการ นายประจน ปัจจกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบวุฒิบัตรพร้อมให้โอวาทแก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศราทินนา News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน